ผมนายคมกฤษวงศ์สมบุญนะครับ ได้มามอบเครื่องกรองน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับโดยได้เชิญท่าน พลตำรวจโทชันเทพเสสเวชเลขาธิการพรรคไทยภักดีแล้วก็ผู้อำนวยการพรรคคุณทินกรปลอดภัยนะครับมามอบให้กับสถานีตำรวจนครบาลบางเขนเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์นะครับซึ่งเรามาติดตั้งและบริการซ่อมบำรุงตลอดทั้ง5ปีเพื่อบริการสาธารณประโยชน์ให้กับประชาชน ในเขตบางเขนและสถานีตำรวจนครบาลบางเขนครับ หลังจากที่เราไปส่งมอบเครื่องกรองน้ำที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาที่โรงพยาบาลสายหยุดโรงพยาบาล HYS ซึ่งอยู่ภายในเขตของบางเขนขึ้นกับสปสช.ของกระทรวงสาธารณสุขเป็นโรงพยาบาลคัดกรองเบื้องต้นส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะของคุณหมอเหรียญทองนะครับซึ่งมีประชาชนมาใช้บริการเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ200ราย
ขอบคุณที่มอบเครื่องกรองน้ำผู้ป่วยได้ดื่มน้ำทั้งน้ำเย็นน้ำร้อนเพราะว่าคนไข้เบาหวานความดันที่มาตอนเช้าบางครั้งก็ต้องมาทานอาหารที่นี้ก็ได้ใช้บริการขอบคุณมากครับ
ผมจะมีกิจกรรมแบบนี้ไปอีกประมาณ10 กว่าที่ก็คือทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลสำนักงานเขตต่างๆนะฮะก็คิดว่าคงจะถือว่าเป็นสาธารณประโยชน์ที่ดีที่สุดให้กับประชาชนในเขตบางเขนครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี